5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที สวัสดีครับ 5 minutes นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้มากับบทความที่ชื่อว่า How to Eliminate Almost All of the Problems in Your Life นะฮะ คุณเคทแม็กนะฮะเขาบอกว่า นี่คือ 6 ขั้นตอนนะครับของการคล้ายๆกับว่าบริหารจัดการปัญหาต่างๆนะครับ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าคนจำนวนมากเนี่ยเจอปัญหาเพราะว่ายอมตั้งแต่ต้นยอม accept minimum นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตามเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าการที่เราคล้ายๆกับว่ายอมรับมาตรฐานที่ต่ำตั้งแต่ต้นเนี่ยมันจะสร้างปัญหาได้หลายๆเรื่องมันจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามหยวนๆว่างั้นเถอะนะครับ เพราะเขาบอกว่าต้อง เริ่มต้นที่จะ ใช้คำว่า demand quality คือขอให้ดีกว่านี้อีกขอคุณภาพที่ดีกว่านี้อีกจากใครบ้างต้องเริ่มต้นที่ตัวเองก่อนพอเราเริ่มต้นกับเราเองปุ๊บเนี่ยมาตรฐานเราจะสูงขึ้นแล้วมันจะช่วยแก้ปัญหาต่างๆบนโลกใบนี้ได้เยอะมากนะครับข้อที่2เขาบอกว่าให้ออกกำลังกายฮะ อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังเนาะว่าโอบามาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาบอกว่าแนะนำคนที่จะไปเป็นประธานาธิบดีให้ทำอะไรเขาบอกอย่างหนึ่งก็คือต้องออกกำลังกายสำคัญมากนะครับเขาบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะช่วยให้สมองเราแจ่มใสซึ่งเป็นต้นทางเลยของการแก้ปัญหา นะครับ อันที่3เขาบอกว่า เวลาคิดอะไรไม่ออก ให้นึกถึง value ของเราไว้ นะฮะ value ของเราคืออะไรคำว่า value เช่นความซื่อสัตย์ นะครับ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะคือถ้าเกิดว่าเรานึกถึง value ของเราไว้เนี่ยเราจะไม่หลงทางในการแก้ปัญหาต่างๆเพราะบอกบางครั้งปัญหามันดูซับซ้อนมากแต่ถ้าเกิดเราเอา value ของเราไปจับจะไม่มีปัญหานะครับจะช่วยแก้ปัญหาได้ดี ข้อที่4ผมชอบมากเลยฮะ live below your means พวกนี้คือ ใช้ชีวิตให้ต่ำกว่าฐานะของตัวเองนะฮะสักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับหมายความว่า ถ้าสมมติว่าคุณมีเงินที่จะใช้จ่ายได้แบบสบายๆนะหลังหักจาก เงินเก็บอะไรแล้วเนี่ย100,000 บาทสมมตินะฮะ หลังหักจากการเก็บเงินนะไม่ใช่เงินเก็บพูดผิด 100,000 บาทเนี่ยให้ใช้สัก 80,000 นะครับ 80% ของสิ่งที่คุณใช้ได้ แย่ที่สุดคือใช้เท่ากับที่คุณใช้ได้แต่ว่าห้ามใช้เกินเด็ดขาดนะครับคือปัจจุบันนี้โลกของเราเนี่ยมันผลักดันให้หลายคนเนี่ยใช้ชีวิตเกินตัวว่างั้นเถอะนะครับซึ่งอันนี้เป็นหายนะนะครับต้นกำเนิดของหายนะจำนวนมาก นะครับ ข้อที่5เขาบอกว่า ให้มีเพื่อนสนิทไม่ต้องเยอะแต่เป็น beautiful circle of friends นะครับยังไงเราก็ยังต้องใช้ชีวิตกับผู้คน นะครับ คนที่อยู่รอบตัวเราควรจะเป็นคนที่ใช้คำว่ามีคุณภาพมากๆนะครับเพื่อนที่ไม่มีคุณภาพคืออะไรหนึ่ง toxic กับคุณนะฮะไม่แคร์คุณ หรือนินทาคนอื่นเยอะเกินไปแม้แต่กระทั่งคนที่ใช้ชีวิตเสเพลมากเกินไปเนี่ยก็เป็นอันตรายกับเราได้เช่นเดียวกัน นะครับ ข้อสุดท้ายเขาบอกว่า ให้มีรายได้หลายๆทางเสมอถ้ายังไม่มีวันนี้ให้เริ่มต้นเหตุผลเพราะว่า ปัญหาอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเราเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของรายได้นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีรายได้ทางเดียวเนี่ยอย่างตอนนี้ความไม่แน่นอนสูงเนี่ยก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเข้าไปสู่ปัญหาที่ใหญ่ขึ้นได้ เช่นต้องไปยืมเงินก็ระบบอะไรพวกนี้นะฮะหรือว่ายืมเงินในระบบแต่ดอกเบี้ยแพงเนี่ย มันก็ ต่อเนื่องไปเป็นปัญหาอื่นอีกเพราะฉะนั้นนี่คือ6ข้อนะครับที่เราควรจะต้องพิจารณานะฮะขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ 5 minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน 5 นาที